Drive Tripper ได้ทดลองขับ Next Gen Ranger มาแล้วทั้งหมด สาม รุ่น ชมรีวิวคลิปเต็มในช่อง YouTube Drive Tripper RANGER WILDTRAK สี่คูณสอง Turbo เดี่ยว ไปอำเภอฝางและดอยช้าง ต่อด้วยการทดลองขับและเทียบออปชั่นขุมพลังเทอร์โบเดี่ยวระหว่าง Ranger Sport และ Ranger XLT ส่วนคันนี้ Ranger WILDTRAK สี่คูณสี่ ราคาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ลองออฟโรดแล้วใน group test วันนี้มาลองออนโรดทางตรงยาวๆ และไต่ขึ้นลงภูทับเบิก เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ผมสังเกตจากรุ่น สี่คูณสอง มา ตรงนี้ต้องระวังนะฮะ ตรงขอเขียวเนี่ยฮะ เพราะว่ามันจะลึกก็ไม่ลึก มันจะมินเมอยู่ เดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับ เนี่ยฮะ จุด เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราตามธรรมชาติเนี่ย เวลาเราเปิดปุ๊บ เราก็ส่วนใหญ่ก็จะปุ๊บดึงขึ้นเลยฮะ ส่วนใหญ่จะดึงขึ้นนิดนึงเลย ก็ตรงนี้มันไม่ได้ล็อกเหมือนล็อกแบบนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะมาบิ่นอยู่ตรงนี้ฮะปั๊บเฮ้ยมันมันจะมาบิ่นอยู่ตรงนี้แล้วกึ๊กปุ๊บตรงนี้มันก็จะหัก ตรงนี้เพราะว่าในรุ่น สี่คูณสอง ผมเห็นอยู่ว่ามันมีรอยหักอยู่ รวมถึงหลายท่านก็บอกว่าต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยครับผม อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เต็มถังออนโรดระยะทาง เจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดสอง กิโลเมตร น้ำมันเหลือวิ่งต่ออีก หกสิบหก กิโลเมตร เติมกลับเต็มเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันถังที่สองขึ้นลงภูทับเบิกออนโรดจนถึงบางนา เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดเก้า กิโลเมตร น้ำมันเหลือให้วิ่งอีก ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร บนหน้าปัดแสดง สิบจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร สรุปจุดเด่นอยู่ที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สมรรถนะออฟโรดแน่นอนมาก ดีไซน์ใหม่สด ฟังก์ชันครบครัน โหมดขับขี่ให้เลือก หก แบบหน้าจอออฟโรดกล้องมองรอบคัน ออนโรดทางดำทางราบนั่งนุ่ม พวงมาลัย handling เยี่ยม เข้าโค้งง่ายแม่นยำ แต่สำหรับท่านที่เท้าหนักบนทางออนโรดใช้บนภูเขาบ่อย ขับบนโค้งประจำ ต้องขอบอกว่าการตอบสนองของไบเทอร์โบในการไต่ทางโค้ง คดโค้งนั้นขึ้นทางชัน จะส่งพลังไม่เป็นอย่างใจนึกนัก ชาร์จต่อเนื่องยังรั้งรออยู่บ้าง ความปราดเปรียวออกตัวบนทางชันโค้งยังเป็นรองเจ้าตลาด อย่างไรก็ตามต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับด้วยตัวของคุณเองนะครับ เพราะว่า Next Gen Ranger Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดนี้มีให้เลือกหลากหลายมากเลยทั้งการเติมออปชั่นในรุ่น สี่คูณสอง ทั้งเทอร์โบเดี่ยว เทอร์โบคู่ รวมถึงคันนี้นะครับ รุ่นท็อป Wildtrak สี่คูณสี่ สรุปรวม สี่ รุ่นที่ได้ลองขับ Next Gen Ranger ในแง่ของสมรรถนะแล้วโดยส่วนตัว Drive Tripper กลับชอบรุ่นเทอร์โบเดี่ยวมากกว่าเทอร์โบคู่สำหรับการใช้งานออนโรดเป็นหลัก ขณะนี้เป็นเวลา หกโมงสามสิบ นาทีคือ หกโมงครึ่งนั่นเอง จะเห็นว่าตอนนี้หมอกที่ภูทับเบิกได้ตีฟุ้งขึ้นมาเป็นแผ่นข้างหลังนี้ไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อสักครู่นี้ก่อน หกโมงเช้าช่วงพระอาทิตย์แสงแรกนั้นผมก็ได้ถ่ายเห็นจากห้องพักว่าบริเวณนี้เป็นทิวปุยหมอกเป็นแผ่นเลยนะครับ สามารถที่มองได้สวยงามจากที่สูงพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ฮะด้านขวามือของผม ผมเปิดให้ดูไฟสูงของ Next Gen Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็คือไฟสูงด้านล่างก็เป็นไฟปกติแล้วก็ขอบนี้ก็คือไฟ daytime นะครับ จะมีความส่องสว่างมากในยามขับขี่ค่ำคืน มีตำแหน่งไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟสูงให้ดูนะครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ จากเมื่อสักครู่นะครับ หกโมงครึ่งหมอกจะฟุ้งเรียกว่าเต็มเป็นผืนไม่เห็นเรียกว่าไม่เห็นลักษณะของภูมิประเทศตรงนี้ แดดก็ออกแล้วแล้วก็ลมก็พัดพาให้เราเห็นในบริเวณนี้ของภูทับเบิกยามเช้าครับ การตกแต่งในรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ กับ Wildtrak สี่คูณสอง ที่ผมเดินทางไปดอยช้าง สังเกตง่ายๆที่คำว่า สี่คูณสี่ นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ ก็จะมีสัญลักษณ์เลข สี่คูณสี่ ตรงที่กระบะท้ายและคำว่า Bi Turbo เทอร์โบคู่อยู่ที่บังโคลนหน้า แต่ถ้าเป็นรุ่น สี่คูณสอง นั้นจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวครับ ดูที่ไฟท้ายนะครับจะแตกต่างกัน แต่ไม่ได้แตกต่างจากรุ่น Wildtrak หมายถึงว่าแตกต่างจากรุ่นสปอร์ตนะครับ ไฟท้ายถ้าจะลองเปิดดูจะเห็นว่าถ้าเป็นรุ่น Wildtrak เนี่ยไฟจะเต็มนะครับ เต็มทั้งสองวงตัว C ทั้งสองวงนะครับข้างล่าง แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนั้นจะมีแค่ครึ่งเดียว
ยังชอบบันไดข้างปีนขึ้นลงหยิบจับสิ่งของสะดวกมือ
การตกแต่งด้านท้ายก็มี roll bar สีเงิน แล้วก็ตัว sport bar สีดำเงาเราไปดูด้านท้ายกันนะครับ ว่าครั้งนี้ Drive Tripper เดินทางแล้ว ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือนะครับ ฮะเปิดมานี่กระบะท้ายเช่นเดิมครับว่ามีตัวที่สำหรับทำอุปกรณ์ช่างนะฮะตรงนี้ทั้งสองจุดที่ Ford ก็ present เป็นจุดขายฝากระบะท้ายก็มีน้ำหนักเบานะครับเพราะว่ามีตัวช่วยผ่อนแรงเห็นนะฮะว่ามีตะข่ายพร้อมอันนี้เป็นของส่วนตัวนะครับแล้วก็กล่องอีก สองสาม กล่องเพื่อไปหาของฝากระหว่างทางกันครับ ลงมาจากจุดชมวิวภูทับเบิกนะครับด้านขวามือที่ขึ้นไปนี้นะเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปแล้วก็มีหมอกเต็มอยู่แม้จะทั้งใกล้ สิบเอ็ดโมงแล้วโดนแล้วฮะของฝากลงมาเรียงรายนี่คือพืชผักผลไม้นะครับนี่นะฮะโดนแล้วฮะเนี่ยฮะต้นหอมญี่ปุ่นครับ ก็ต้นหอมญี่ปุ่นมีขนาดใหญ่ก็ซื้อไป รับประทานนะครับแล้วก็มีฟักแมวมี แครอทเบบีเนี่ยฮะ <laughs> น่ารักน่ารักแล้วก็มีมันญี่ปุ่นซื้อไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับว่า มี นักท่องเที่ยวมาช็อปเนี่ยฮะ แต่ง roll bar เท่ๆแบบนี้ขนของเกินขอบก็อาจจะเป็นริ้วรอยนะครับแต่ว่าการขนของอาสามารถที่ขนของเสมอขอบกระบะได้เพราะว่ามีที่ เรียกว่ามีขอคล้องเชือกแล้วก็ขึงตะข่ายภายในตัวกระบะนี่ถึงหกจุดด้วยกันตรงนี้สำหรับใครที่ซื้อ สี่คูณสี่ บางรุ่นหรือว่า จะเดินทางจากขนของต้องสังเกตจุดนี้ด้วยนะครับออกทริปหรือว่าทำกิจกรรมที่เสียบสำหรับ สิบสอง โวลต์เป็นปลั๊กไฟตรงนี้เป็นปลั๊กสามตา สองร้อยสามสิบ โวลต์
จุดขายจอแนวตั้ง สิบสอง นิ้ว ตกแต่ง Wildtrak ภายในสีดำเดินด้ายสีส้ม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แท่นชาร์จไฟไร้สาย ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติพร้อมระบบ Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ล้อลอย สิบแปด นิ้ว
อยู่กันที่ร้านกาแฟน้อมอนะครับขึ้นมาบนภูทับเบิกท่ามกลางนะครับ กระแสสายฝนนะฮะหล่นมาทั้งคืนตอนนี้เกือบสี่โมงเย็นแล้วฮะฝนก็ยังตกอยู่ก็จะเห็นบรรยากาศหมอกฟุ้งๆแบบนี้แหละครับ ด้านหลังนี่มองไม่เห็น ใดๆเลยนะครับนี่ฮะทางขึ้นร้านก็จะเฉอะแฉะนิดนึง ก็ตามสภาพของ ภูมิประเทศแหละครับ เป็นเนี่ย normal natural high bar แน่นอนว่าต้องอยู่กับ ธรรมชาติอยู่บนที่สูง ถ้าไม่ได้มากับ Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นี่ก็เจอทางแบบนี้ก็ต้องคิดหนักนะฮะเพราะจะพลาดโอกาสในการที่จะมา จิบกาแฟที่ บนที่สูงแห่งนี้นะครับเนี่ยฮะหมอกฟุ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศด้านหลังร้านนิดนึง ก็จะเป็นถนนทางขึ้นภู ทับเบิกนะครับเห็นไหมฮะ ทางโค้ง รถกำลังแล่นขึ้นมานะครับ ท่ามกลางถนนเปียก บรรยากาศฟินๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ